ข้อคิดหนุนใจ
เท่าไหร่ก็ไม่พอ เราเคยได้ยินกฎที่ว่า มีมากเหมือนมีน้อยหรือไม่ กฎนี้ระบุไว้ว่าการใช้ชีวิตแบบบริโภคนิยม เราจะมีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรักษาความพึงพอใจให้อยู่ในระดับเดิม กษัตริย์ซาโลมอนเข้าใจและค้นพบกฎข้อนี้ เมื่อพระองค์พยายามแสวงหาสิ่งที่มาตอบสนองความพึงพอใจของพระองค์ โดยการมีภรรยา มีม้า มีความต้องการ มีเหล้าองุ่น และดินแดนให้มากขึ้น แล้วชีวิตของพระองค์ที่เอาความต้องการต่างๆนานาเป็นหลัก ก็กลายเป็นชีวิตที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป บางทีเราอาจคิดว่าชีวิตเราไม่ได้เป็นเหมือนชีวิตของกษัตริย์ซาโลมอน แต่กฎเรื่องการมีมากเหมือนมีน้อย ก็ปรากฏอยู่ในสิ่งอื่นๆด้วย อย่างเช่น การเล่นกอล์ฟ ผู้เขียนเล่าว่า ท่านชอบเล่นกอล์ฟ ท่านชอบกีฬากลางแจ้งที่ต้องขยับตัวไม่อยู่นิ่ง ท่านเล่าว่าท่านชอบการแข่งขัน แม้จะเป็นการแข่งขันกับตัวเอง เพื่อเอาชนะแต้มที่ทำไว้ในอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่สิ่งแรกที่ผู้เขียนได้เรียนรู้ เมื่อเริ่มเล่นกอล์ฟ ก็คือพอเริ่มกอล์ฟแล้วก็จะกลายเป็นนักกอล์ฟติดสนามไปเลย ผู้เขียนเล่าว่า เมื่อไม่นานมานี้ ท่านเห็นหมอนใบหนึ่งที่ปักข้อความไว้ว่า ชีวิตเป็นแค่เกม แต่กอล์ฟต้องเป็นเรื่องจริงจัง ผู้เขียนคิดว่าคนที่เป็นเจ้าของหมอนใบนั้น ก็คงจะเริ่มต้นเล่นกอล์ฟแบบเดียวกันกับผู้เขียน เริ่มโดยการไปยืมไม้กอล์ฟจากคนอื่น เล่นกอล์ฟที่สนามไหนก็ได้ ชุดที่ใช้ก็ดัดแปลงมาจากที่มีอยู่ แต่ตอนนี้ก็เลยขั้นนั้นมาไกลแล้ว เพราะตอนนี้จะหยิบนู่นยืมนี่มาใช้ก็ไม่ใช่แล้ว เพราะตอนนี้เจ้าของหมอนใบนั้นก้าวไปถึงขั้นทฤษฎีที่ว่าต้องมีมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือ ถ้าเราดูดีเราก็จะรู้สึกดี ถ้าเรารู้สึกดีเราก็จะเล่นได้ดี ถ้าเราเล่นได้ดีเราก็จะชนะ ตอนนี้ไม้กอล์ฟก็จะต้องเป็นยี่ห้อพิงเท่านั้น ถ้าเป็นไม้กอล์ฟแบบแฟร์วิวกู๊ดก็จะต้องเป็นยี่ห้อคาราเวย์เท่านั้น ถ้าไม่มีจองที่ถือว่าจำเป็นเหล่านี้ การเล่นกอล์ฟก็ไม่สนุกอีกต่อไป พอจะนึกภาพออกไหมว่า มีมากเหมือนมีน้อย ที่ว่าเราใช้ความพยายามหรือลงแรงเท่าเดิม แต่ความพึงพอใจที่ได้กลับลดลง เราก็เลยต้องลงแรง ลงความทุ่มเทเพิ่มเข้าไป เพื่อที่เราจะให้ความพึงพอใจคงอยู่ในระดับเท่ากับเมื่อวานนี้ ถ้าเอาความพึงพอใจเป็นพระเจ้า ก็จะเป็นพระพรที่แย่มาก เพราะมันจะไม่มีทางเติมเต็มได้
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่